สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับทรัพย์อนันต์ฟาร์มกันอีกแล้วเย้ดีใจมากๆเลยนะครับดีใจมากๆนะครับวันนี้เราได้มา อัปเดตนะครับเราขออนุญาตมาอัปเดตสถานการณ์นะครับของ เป็ดอี้เหลียงของเรานะครับผมทำไมถึงอยากอัปเดตครับเอ่อโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะเนี่ยวันนี้ไข่นะครับไข่ไข่นะครับเนี่ยครับตอนเช้าถ้าเราปล่อยปล่อยเป็ดเช้าเกินไปเป็นนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยเขาจะมาไข่อยู่ริมสระอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้เราปล่อยสายๆนะครับสักสามโมงสี่โมงเช้าค่อยปล่อยก็ได้นะครับนะให้เขาไข่จนเสร็จกันเรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยปล่อยเขาออกมาเล่นน้ำนี่ผม ปล่อยเช้าไปนิดนึงนะครับเขาก็จะไข่นี่บางบางตัวเนี่ยถ้าไข่ลงไปในสระนี่ก็เสียดายแย่เลยนะครับนะวันนี้ผมกลับมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับได้ดูเกี่ยวกับเป็ดอี้เหลียงตรงที่ว่าเดิมทีนะครับเราได้ทำการบันทึกทำคลิปตั้งแต่เรานำลูกเป็ดมาเนาะจนเราเลี้ยงเป็ดได้เดือนสองเดือนจนตอนนี้เป็ดของเราก็โตแล้วก็พูดง่ายๆว่าเราได้เก็บผลผลิตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปัญหาของการเลี้ยงเป็ดก็แทบจะไม่ นะครับเป็ดอี้เหลียงนี่ไม่ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรมากมายนะครับนะฮะเรามีแค่ยาวิตามินให้เขากินอยู่เป็นประจำอาทิตย์ละสองวันก็พอเสาร์อาทิตย์ให้เขากินเลยนะครับจัดเป็นคิวไปแค่นั้นเองหรือว่าถ้าวันไหนเกิดฝนตกแรงตกหนักก็ ยาแก้หวัดวิตามินผสมน้ำที่เรารู้จักกันแหละครับนะฮะให้เขากินก็แค่นั้นเองหลังจากนั้นก็อาการเขาก็ไม่มีอะไรนี่เป็นไก่พันไข่ครับผมนะฮะเลี้ยงไว้อยู่ หกเจ็ด ตัวเป็นเพื่อนบ้านเขาให้มานะครับ ยังขาดพ่อพันธุ์อยู่นะครับใครมีพ่อพันธุ์ก็ติดต่อมาที่ผมได้นะครับนะฮะที่ผมอยากเท้าความให้เห็นตอนนี้ก็คือ เมื่อพายุผ่านมาฤดูฝน หน้าร้อนที่ผ่านมาเราเจอพายุนะครับเราจะมีโครงสร้างเก่านะครับเห็นไหมครับเล้าเราเนี่ยฮะโครงสร้างเก่าตอนเนี้ยโครงสร้างที่เราเห็นในตอนนี้ครับมันพังลงหมดแล้วครับเนี่ยเพื่อนๆดูภาพนี้ฮะนะพังลงทลายหมดแล้วนะครับทีนี้ผมก็เลยว่าเอ๊ะปัญหาของการเลี้ยงเป็ดมันก็มีหลายๆเรื่องหลายๆราวรวมแม้กระทั่งสิ่งปลูกสร้างโครงสร้างต่างๆนะครับเป็นปัญหาของเราที่ผ่านมานะครับเพราะอะไรถึงว่าเป็นปัญหาก็เพราะไอ้โครงสร้างมันล้มทับลงมาเป็นผมตายประมาณสัก เจ็ดแปดตัวได้นะครับตอนนั้นแล้วเขากำลังโตด้วยเขาคือเขาโตไซส์นี่แหละครับนะฮะก็คือจะเริ่มไข่แล้วเมื่อเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับก็เริ่มจะไข่กันแล้วด้วยแล้วเราก็โอ้โหนะฮะเป็นเป็นอะไรที่เราเสียใจมากเลยนะครับคือถ้าเป็ดไม่ไข่เราไม่ไม่ไม่ได้ซีนะครับแต่นี่เป็ดไข่แล้วนะครับพังลงมานะครับเราก็เลยนี่แหละครับมาทำใหม่ให้เขานะครับก็จากเป็นงานกระเบื้องแล้วตอนนี้ใส่เป็นโครงเสาเหล็กซะนะเสาปูนซะแล้วก็ใส่สังกะสีให้เขาเรียบร้อยเลยนะครับให้เขาได้อยู่แบบสบายๆหน่อยนะครับนะฮะก็เป็นการแก้ไขปัญหาไปอีกอีกแบบหนึ่งนะครับก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็เช้านี้เราก็มาเก็บไข่ เป็ดกันนะครับก็อย่างที่เห็นแล้วครับมีไข่อยู่ข้างหน้าบ้างนะครับแล้วก็เรี่ยราดไปหมดแล้วครับนะฮะ แล้วก็ข้างในนี้ก็พอมีอยู่บ้างนะครับก็มีแม่บ้านเด็กๆเขาเดินเก็บกันอยู่นะครับก็นี่แหละครับผมก็ถือโอกาสมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นว่าทางฟาร์มของเราก็นะครับได้เก็บผลผลิตกันอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งปัญหาในการเลี้ยงก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ จึงอยากจะแนะนำเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับคนใดที่ฟังคลิปท่านใดที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับหรือว่าดู ช่องของเราอยู่ก็ลองนะครับไปคำนวณดูนะครับเผื่อท่านสนใจอยากจะเลี้ยงนะครับท่านสมาชิกใหม่นะครับอยากจะเลี้ยงนะครับอยากจะเลี้ยงก็อ่า <coughs> ลองคิดดูนะครับให้ถี่ถ้วนกันนิดนึงนะครับเพราะว่าปัญหาของการเลี้ยงเป็ดอีเหลียงไม่มีอะไรมากแล้วครับจริงๆแล้วมีแค่เรื่องอาหารนี่แหละครับเป็นปัญหาหลักเลยนะครับเพราะอะไรครับถ้าเราเอ่อเอ่อถ้าเราเลี้ยงแบบ แบบไม่มีไม่มี เรื่องราวของอาหารนะเนาะถ้าเรามีแนวต้นทุนหน่อยก็จะก็จะช่วยเราได้เยอะมากนะครับนะนี่เป็นตัวผู้นะครับที่อยู่ในกลุ่มนี้เราแยกเอาไว้นะครับตัวผู้อยู่ประมาณสักสิบเจ็ดตัว สิบเจ็ด สิบแปดตัวอยู่ในนี้ครับนะฮะเอ่อ ผมเอามาขังแยกไว้กับไก่อยู่ฝั่งทางนี้นะครับเพราะว่าเขาไปไล่ปี้ตัวเมียเนี่ยถึงขั้นตายเลยนะครับนะฮะตัวเมียนี่ถึงขั้นโทรมแบบหัวเขาจะถูกจิกหัวถลอกเลยนะครับแล้วก็ เขาจะลุมกันนะครับนะฮะนี่คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งสำหรับคนที่เลี้ยงเป็ดอีเหลียงต้องเจอแน่นอนแหละครับถ้าเราไม่แยก เป็นสัดส่วนให้เขาอย่างเช่นตัวผู้ในหนึ่งฝูงควรจะมีตัวเมียกี่ตัวตัวผู้หนึ่งตัวควรจะมีตัว ตัวผู้หนึ่งตัวควรจะมีตัวเมียสักสี่ห้าตัวก็ได้นะครับนะฮะแต่ถ้า ถ้ามัน ตัวผู้มากไม่ได้เลยนะครับผมบอกเพื่อนๆได้เลยนะครับไม่ได้เลยนะครับอันตรายนะครับอันตรายมากๆเลยนะครับผมเป็ดเราสูญเสียปัญหาเรื่องตัวผู้ทับตัวเมียตายเนี่ย เราเสียไปหมดสามตัวแล้วครับผมก็ว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาอีกเหมือนกันเอาเราเป็นว่าเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับในในปัญหาต่างๆที่เราได้เลี้ยงเป็ดอีเหลียงจนเราได้ได้ได้รับผลผลิตมันขึ้นมาถึงทุกวันนี้เราก็ได้เป็นประสบการณ์เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับนะฮะ อันนี้เป็นเด็กน้อยนะครับลูกเป็ดตัวนี้เขาไม่สบายเรื่องไม่ใช่ไม่สบายครับเขาเจอหมากัดขาเขาครับนะฮะเขาขาข้างนึงเขาหักเลยนะครับเขาก็ลงไปเล่นน้ำเขาไม่ได้แต่ว่าก็ดีหน่อยที่เขาก็ยังแข็งแรงบางครั้งเขาก็จะกระเติงอยู่ขาเดียวเงี้ยฮะนะฮะอยู่ได้นะครับนะครับยังอยู่ได้ก็นะครับเดี๋ยวค่อย ประคบประหงมผสมพยาบาลเข้าไปนะครับนะสงสารเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับนะวันนี้เราก็ถือโอกาสแบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันเสร็จที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีปัญหาอะไรอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวปัญหาอะไรที่เกี่ยวเลี้ยงเป็ดอีเหลียงแล้วมีปัญหาอะไรครับ อืมยังไม่เจอยังไม่เจอนะครับนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับเรื่องไข้วงไข้หวัดอะไรก็อย่างที่บอกแหละครับเราให้วิตามินให้ยาแก้หวัดเขาผสมกับน้ำเนี่ยครับเขากิน ทำเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าทำเป็น โปรแกรมเลยว่าทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ให้เขากินนะครับแค่นั้นเองส่วนจันทร์ถึงศุกร์ให้กินน้ำเปล่าธรรมดาสะอาดสะอาดนี่แหละครับนะของเราไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วก็ ถ้าวันไหนฝนตกเนาะเกิดฝนตกแบบตกหนักแล้วแบบทั้งวันครึ่งวันอะไรเงี้ยครับเป็ดอาจจะมีอาการหวัดได้ตื่นเช้ามาเราเข้ามาที่สวนเราเข้ามาที่ฟาร์มเราก็ จัดยาให้เขาซะนะครับก็คืออันนั้นก็คือเขาเรียกว่ากันเอาไว้ดีกว่าแก้นะครับจัดยาให้เขาซะให้เขากินอย่างนั้นสักสองวันหลังจากนั้นก็ปกติอีกแหละครับไม่มีอะไรนะครับนะฮะก็ยังไงก็ อืมฝากเพื่อนๆนะครับที่อยากจะเลี้ยงนะครับไงแนะนำเลยแหละครับนะฮะท่านใดที่มีสถานที่นะครับที่แบบว่าเอ่อ พอดิบพอดีพอเหมาะพอควรหรือไม่กว้างไม่ขวางมากแต่เราก็สามารถเลี้ยงได้นะครับในจำนวนที่มันพอดิบพอดีนะครับ เวลาเราเลี้ยงเราก็ ห้าตัวสิบตัวก็ได้นะครับตามพื้นที่ของเรานะครับเมื่อเช้าหลังจากที่เราไป เก็บไข่กันมาที่เรียบร้อยเราก็เอามาเนี่ยฮะเอามาเช็ดทำความสะอาดเพราะว่าบางบางบางฟองเนี่ยเขาจะอยู่ข้างนอกเขาจะ ไข่กับพื้นนะนะแล้วเขาก็จะมีติดเพื่อนๆมองดูจะมีไข่ที่แบบว่า เหมือนเหมือนติดขี้เขาหน่อยติดอะไรหน่อยอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะต้องมาเช็ดนะครับอย่างอันนี้เขาขี้อยู่ในขี้อยู่ในฟางที่เราจัดเตรียมไว้ให้เขาก็จะสะอาดนะครับแล้วก็มาเช็ด เช็ดทำความสะอาดเช็ดก็ นี่แหละครับเอาผ้าธรรมดาเลยครับ นะมาเช็ดเช็ดลูบๆนะครับเก็บเอาไว้ตัวนี้ก็เป็นไข่ น้ำเชื้อได้อย่างดีนะครับเราได้นำ ล็อตเนี่ยเราได้นำไข่เข้าไปใส่ตู้ฟักกันก็ ครั้งหนึ่งแล้วก็ที่ ผมเอาใส่ตู้ฟักรอบนั้นหกสิบใบเราได้มาอยู่ที่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ตัวนะครับวันนั้นก็น้ำเชื้อน้ำเชื้อเสียไปอยู่ประมาณ สองสามใบนะครับก็ถือว่า ใช้ได้เลยครับประสบความสำเร็จนะครับนะฮะดีมากๆเลยก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับนะฮะสักนิดนึงนะครับท่านใดสนใจอยากจะเลี้ยงเป็ดอีเหลียงหรือว่าใครอยากจะได้ไข่น้ำเชื้อนี่ติดต่อกลับมาเราได้เลยนะครับติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับเราตอนนี้เรามีพร้อมที่จะ ก็เรียกว่าอะไรนะพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วที่จะจำหน่ายไข่น้ำเชื้อนะครับลูกอาจจะไม่ใหญ่มากแต่รับประกันว่าน้ำเชื้อติดทุกใบแน่นอนนะครับนะฮะติดทุกใบแน่นอนยังไงเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับมีอะไรแนะนำผมผมก็จะนะครับจะรับฟังคำแนะนำของเพื่อนๆนะครับตัวนี้เป็นไข่แฝดนะเนี่ยไข่แฝดนะครับแต่ว่าผมไม่เอาเข้าหรอกครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเขาออกจากตู้ฟักมามันจะเป็นยังไงนะฮะก็เป็นห่วงเป็นห่วงโอเคถ้ายังไงรอบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สักนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นานๆครั้งได้ทำคลิปวิดีโอมีความสุขทุกครั้งครับที่ได้เจอเจอพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับสำหรับ ครั้งนี้ก็ <coughs> สวัสดีครับ